เมการอส <coughs> ของทางวลีไทย ดูครับเมการอส อืม
หืม
อืม
เมกรอสครับอุ้ยแล้วโซนเข้ามาเริ่มที่จะแทงตัวเองเข้ามาที่กลางวงแล้วนะครับทางด้านของวลีไทยครับดูครับ
คือเหมือนเล่นอยู่ขอบก่อนนะครับแล้วค่อยๆขยับมาทีละ
อืม
step ครับ
ทันเดอร์อุ้ยแล้วโอ้โหสองสามเมตรเข้าที่หัวน็อกที่ตัว
ทันเดอร์ครับ โอ้โห
และน็อกที่หัวอีกที
แม่นจังเลยอ่ะแอบในจังหวะนี้นะครับคิดคิดคิดเข้าไป
โอ้ อุ้ย
คิด แล้วยังไงจังหวะนี้
อย่าทำ
เมาส์แกไม่ได้เบิ้ลใช่ไหม
<laughs>
โอลิมปัสบอกอะไรวันนี้
โอ้มัน
เรียบร้อยนะ เรียบร้อยด้วยนะ
ส่วนหน่องเหลือเกิน
มันจะตายด้วยอะดิ โอ้เลยคุณเจ็บหนัก first aid ก่อนแล้วจะดึงไหมฮะแล้วคิดได้แต้มจากโอลิมปัสไปแล้วโอ้ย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 ลงนั้นไม้โดนชุกน็อกอีกฮะ
อือหือ
โอ้ตายตายตายวุ่นวายจัด
โอ้แล้วดู
วลีไทยกำลังจะกินไก่หรือเปล่าท่านผู้ชม
ครับ แต่ Forest นะ
ฟอเรสมันก็เหมือนจะ reset ไม่ได้เสียเสียโอลิมปัสไปเมื่อกี้
ใช่ครับ จะเอายังไงก็เต็มครับ แต่คริสแกเดินมาเลยเหรอฮะอือนอนก่อน
อ้าว อ้าว โอ้โหใจกันได้เหมือนกัน
ยังไงครับ
เอาฟันกันเลยแหละ
ครับ
ว่าเขามีผู้ใหญ่เขาสอนมา ว่าไปเมืองจีนต้องรู้คำนี้นะครับ มันแปลว่าข้าวผัดนะน้องๆนะ
ข้าวผัดนะ
เดี๋ยวจะไปสั่งอาหารได้ไม่ตายนั่นเองแล้วรถน้ำมันระเบิดเอาดิคดีพลิกแต่คิดมาแจมน็อกมันโถไปเอาแล้วครับกลายเป็นเต็มร่วมมือกับวลีไทยคดีมันจะพลิกไปพลิกมานะแบบนี้ครับแล้วคิดคิดลูดมาจังหวะนี้แล้วลาเต้เก็บหมันโถออกจากเกมแล้ว UNQ ไปน็อกเออร์ซ่าพาลุยอุ้ย
โอ้ โห
ไอตัวนี้ในตัวแสบเนี่ยจะน็อกหลายทีแล้วคิดเนี่ย อืม
แล้วเมกรอสค่อยๆแง้มมาครับ
แล้วมันเหลือคนเดียวดิเมการอสสำคัญลงน้ำมันได้แต้มจากเคมและนี่นายเปลี่ยนเป็น
เห็นตัวน็อก อืม
red dot เหมือนพร้อมจะปะทะสำหรับเมการอสรู้นะครับว่ามีเข้ากล้องอยู่คนหนึ่งหรือเปล่าครับซึ่งคิส
ครับ
แย่เรื่อยๆธนวัฒน์น็อกคิดธนวัฒน์น็อก
โอ้โห อุ้ย
UNQ คดีพลิก
red dot double knock ไป
โอ้โหธนวัฒน์ยิงเปลี่ยนเกมท่านผู้ชม
ดูฮะระหว่างเรียบร้อยฮะลาเต้ครับเก็บ kill ธนบัตรออกจากเกมไปสิบ kill จากวลีไทย
Killing Spree ครับแล้วสี่ kill จากลาเต้
อือหือ
<coughs> ดูครับวลีไทยยังเหลือสามคนนะครับ ก็ยังเป็นผู้เล่นที่ได้เปรียบแล้วจะปิดตรงนี้ให้มันจบไหมนั่นแหละครับ UNQ เก็บแล้วแล้วลาเต้ไปน็อกไอ้คูลูเซียแล้วลาเต้เก็บ้ลงนั้นใหม่คูลูเซียเป็น
เฮ้ยเฮ้ย โอ
double kill ของลาเต้และสุดท้ายปิดไปเลยสำหรับ UNQ
วลีไทยสิบสี่
วลีไทย
kill ฮะท่านผู้ชมครับเอาจนได้แหละฮะอาจจะเขวๆไปบ้างในช่วงท้ายแต่พวกเขาครับขึ้นสู่ความเป็นจ่าฝูงแปดสิบเจ็ดแต้ม
เดินนี่เดินขึ้นมาเปลี่ยนอารมณ์เลยฮะโค้ชเบนซ์เป็นไงแท็ก
นี่จากที่ทุบโต๊ะเมื่อกี้
จะทุบทุบไปแล้วเจ็บเจ็บฟรี
ทักมือแทน
แท็กแทนนะครับผมนี่ฮะยอดเยี่ยมฮะนี่
<laughs> นี
พี่เบนซ์นะ
่
ยอดเยี่ยมเลยครับแล้วเกมนี้ต้องชมลาเต้นะฮะ
ครับ
หลายคิวมากนะฮะแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็ยิงค่อนข้างที่จะเปลี่ยนเกมเลยทีเดียว
อืม ครับ
<coughs> นี่ครับแหมไม่กันรอด <laughs> นี่พี่เบนซ์ไงเป็นไง UNQ นะคิสนะฮะ
โอเคนะ
ครับ
และนี่คือพวกเขาเลยครับวลีไทย
นี่ครับ
esports
ถูกต้องครับ